ก็นี่ครับ ถึงทางเข้าแล้วนะครับ ทางเข้าอ่างเก็บน้ำนะครับ อ่าวพนม นี่เป็นทางเข้าอ่างเก็บน้ำนะครับ เดี๋ยวไปดูแหล่ง ว่าจุดจุดตี เหยื่อปลอมจุดตีปลาช่อนเขาจะตีช่วงไหนนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงน้ำแดงนะครับ ตีลองตีริมๆหน่อย
ไหนแล้ว
อ่านี่นะครับผม นี่เป็นทางลงอ่างนะครับ โอ้โหต้นหนามเต็มเลย <laughs> นี่ทรหดมาก ทางเข้าไปริมอ่าริมอ่างนะครับ
ทำไมแกไม่พาเราไปทางดีๆอ่ะ
นี่ดีสุดแล้วมั้ง
โน่นไปทางนั้น
นี่รถยนต์รถกระบะเก่าๆวิ่งเข้ามาเนาะเป็นเป็นทางรถวิ่งรถยนต์
อืม
โอ้ยถึงแล้ว
ถึงสักที่เถอะ
น้ำท่วมอ่าฝนตกแล้วน้ำ น้ำแดงเริ่มมานิดหน่อยครับแล้วก็
ถึงแล้ว
ท่วมริมริมตลิ่งนะครับ หมายสวยมากเลย อ่า ถึงแล้วครับผม นี่นะครับหมายบรรยากาศ อ่านี่ครับริมริมขอบอ่างนะ นี่ครับเราเตรียม เตรียมเต็นท์มา อ่ากลางนะครับ เป็นร่มกลางกันนั่งอยู่ริมตลิ่ง เอ่อเอาเบ็ดมาสามคันนะครับ นี่ครับเสบียงพร้อม น้ำน้ำแข็ง กับข้าวเดี๋ยวเราจะมาก่อไฟเผาปลากันครับดูก่อนว่าจะได้ปลาเปล่า <laughs> ได้ไหม ได้ไหมไม่พลาด <laughs> ไอ้ริมริมตลิ่งนี่มัน เดินตีได้เลยเนาะ ริมไหนริมฝั่งนู้นน่ะเหรอ ที่น้ำท่วมหญ้านะ อ๋อ
ไปจะพายเรือก็ได้ เรือไม่มี
เอาลงลงเรือก่อน
ยากเว้ย มันเป็นของเจ้าของวะ
ทำตรงนี้เหรอพี่ อ่ะถือ เดี๋ยวมาทำ ที่นั่งครับ นี่ปักใหม่เหรอ
ทำไกลจังไม่ไปทำแถวนู้นนะ
เขาก็ติดเด็กเรื่อง
นี่ครับ เดี๋ยวเราไป
ตั้งแคมป์
ตั้งแคมป์ริมริมตลิ่ง
อืมลุยน้ำเหรอ
โอ้น้ำมันแดง
ของแกไม่มี
เออเออ
อันนี้อันนี้เป็นร่องรอยของคนที่เขามาตั้งแคมป์นะครับ
เอาไหม
พอดีเราก็มา สวมรอยเลย
สมเลย
ก็ นี่ครับลงเรือครับ
เดี๋ยวนะ กินน้ำหมด
วิด
โอ้อยู่เวียดนาม
วิดน้ำวิดน้ำก่อน
อยู่เวียดนามไหม
น้ำฝนนะเข้าเรือ
อืม อยาก
ตรงนี้ ตื้นไหม อ่านี่ครับ
ตรงนี้เชือกตื้น นี่ลึกตรง
ถอเรือ <laughs> แค่ถอเรือก็หอบแล้ว ห้าม ดักตะข่ายอย่างเยอะนะ โอ้ลึกนะเนี่ย เป็นวังเนาะ
ตรงนี้เริ่มเป็นคลองแล้ว
เออเริ่มเป็นวังเป็นอะไรละ ลึกห้าหกเมตร โอเคครับอ่าเดี๋ยวถึงแหล่งตี ตีปลาแล้วเราเดี๋ยว เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ เล่นแหครอบเลย แหครอบ
อืม ก็ โอ้โคตรไกล ยังไง ไม่ทัน ทันไม่รู้เรื่องนี้
ขึ้นไกลเกินก็ไม่ทัน ต้องตีดักหน้ามัน
ไปตกไอ้เก่งอยู่ ถ่ายแก
มันมันไม่ได้ลอยไปเรื่อยนะมันอยู่กับจุด มันอยู่ใต้ตอนิ่งๆแล้วก็ขึ้นมา ขึ้นจุดไหนอยู่จุดเดิม นี่รอตัวนี้ขึ้นใหญ่ๆเหมือนกัน
มันขึ้นขึ้นอยู่ที่เดิม ไม่อยู่
ตอนไหน
วันวันที่โทรหา
เหยื่อตัวนี้เหรอ
เออ
อันนี้อันนี้ใช้ได้เลยดำลึก
เห็นไหมลองดู ไป ดูไม่อยู่
วัดสวนไหม
ไม่
เอาแล้วเอาแล้ว
ดูอยู่เหรอ เห็นคนเล่นแฮนะ
โอ้ไก่ ไก่พด ปลากรายปลากราย ปลากายต้องเขาตีหน้าแรงกันปลากาย
เออเรื่องน้ำแค่นี้
เออน้ำตื้นๆอ่ะ
แค่นี้มันเป็นคลองเล็กๆอ่ะแล้วก็ตรงตรงไหนลึกก็เป็นคลอง
อ่า ตอนแรกขึ้นเต็มเลยเหรอ
เป็นคลองเป็นอันนี้เลยเป็นคลอง
อ๋อตอนนั้นก็มีมีปลากายอยู่
เอออย่างนี้อย่างนี้มาอย่างนี้
เออนั่นแหละถ้า ถ้าน้ำตื้นๆหน่อยใสๆหน่อยไม่ค่อยขุ่นนะ
เออนั่นแหละ
ตกง่ายปลากายอ่ะ
ลงไปก็ก็เห็นว่าเนี่ย โอ้มันจะตองกูทำไม อืม ดูไหม
มันตีห่างแล้วก็ตัวม้วนตรงนี้ฟองขึ้นเนี่ย
ตรงนั้นไม่ได้ยึดนะโอ้ ขาด ใช่เลย อ๋อ ขาดเลย ตอนนั้น ตอนนั้น
นี่นะครับก็ เรา ได้ปลามานะครับ ปลานะสองปลา นี่ครับปลา อันนี้ไม่ได้ตกเองนะครับ พอดี มีลุงเขากู้ตะข่ายแล้วขอก็ซื้อมาย่าง <laughs> อันนี้มาตีเหยื่อปลอมเล่นครับตี ช่อนตามริมริมริมตลิ่ง ริมริมอ่างนะครับแต่ยังไม่ได้ตัวเลย พักทำกับข้าวก่อนนะครับปิ้งปลาก่อน นี่เป็นไม้เกี่ยวปลา ปิ้งปลากินกันครับ ตรงนี้เนี่ยเหมาะเหมาะกับตกปลาหน้าดินเลยนะครับ จุดนี้ ลงเบ็ด ตกปลาหน้าดินได้นะครับ ที่เหมาะมาก นี่ครับปลาโอ้โห ใหญ่มาก <laughs> ไม่ได้ตกเองนะครับ แบ่งขอลุงเขา เขาลงตะข่ายไว้ เสียบย่างกันนะครับไม้ไผ่นี่ทำเองเลย ไม่ได้เตรียมอะไรมาสักอย่างเลยนะครับ
ไม่ได้เลย
มีไข่ด้วยนะ พร้อมไข่เลย นี่ครับนี่ก่อไฟ อันนี้ปลาเผาปลาเล็ก
ปลาเล็ก
ปลาปลาสร้อย นี่ปลาสร้อยตัวเล็กนะ
อืม นี่ไง อืมงั้นแหละ เออ
แล้วก็เอาอะไรมาทับเนาะ จับไว้ก่อนได้ไหม
สูง ค่อยเคลียร์ หนักแล้วหลายตัวเว้ยตัวเล็ก
นี่เผาเกลือ ย่างเกลือนะครับ รสชาติเป็นไง
ขม
ขมขี้มัน เหลืองหน่อย
ไม่สุกรู้เว้ย อืม อร่อยเว้ย จะย่างอีกหน่อย
ยังไม่สุกเลย
อีกหน่อย ลืมเอาขี้ออก
บรรยากาศ เดี๋ยวต่อไปน้ำก็ขึ้นมันท่วมนี่นะครับ เข้ามาไม่ได้แล้ว
ไม่อยู่มั้งดูมันเลยเวลา
มันอยู่อยู่หนูติดอยู่อยู่แต่ว่าลมมันพัด ต้องเอา
ครับเดี๋ยวรอปลาสุกแล้วเรามาดูกันอีกรอบนึงครับ ปิดกันแดดแล้ว
อืม ค่ะ
อันนี้ครับปิ้งสุกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาชิมกัน ดูเนื้อเลยครับ เดี๋ยวดูเล็บ เอาใหม่เอาใหม่อ่ะ เดี๋ยวดูเนื้อนะครับตอนนี้ปลาสุกแล้ว
โอ้ยร้อน
นี่ครับปลาสดๆปิ้ง เนื้อขาวจั๊วะครับจิ้มน้ำจิ้มครับ น้ำจิ้มแจ่ว พริกป่น
ไม่กินไม่กินให้ดูจิ้มให้ดูเฉยๆ
นี่ครับบรรยากาศ
ฝนจะตกแล้ว
ฝนจะมาแล้วครับ โอ้ยบนหัวแล้วพอดีเลยเนี่ยมันลอยมาแล้ว
ทางนี้นะ
ก็เดี๋ยวทานข้าวปุ๊บเดี๋ยวก็จะกลับแล้วครับฝนมาไล่แล้ว
มาทำสลืมสลือตั้งนานแล้วมันไม่ตก ก้อนนี้ก็ไม่ตกหรอก
ไปใส่ยาวเลย
แซ่บ
ไม่ใช่อะไรหรอก
ดูเนื้อ
ทางกลับเราอะ
นี่ปลาย่างสดๆมันก็จะ
ถ้ามันตกอะ
เนื้อขาวนะครับ
โคตรเละ
น่ากินมากรสชาติดีมาก คลุกเอ่อ
อร่อยนะเนื้ออร่อย
อันนี้ อืมหมักเกลือ เกลืออย่างเดียวครับ แล้วก็ย่างเลย
แต่ก้างเยอะ
แต่ปลามันก้างเยอะหน่อยปลาปลาเขาเรียกปลาเลยนะปลากระมัง
ทำไม
ลุงบอกว่าปลากระมัง
เนาะปลากระมังใหญ่ไซส์ใหญ่มากเลยครับเนี่ย ตัวเท่าฝ่ามือผมเลย
มีใครเนี่ย
ดูไข่
บอกบอกเขาด้วยว่ามีใครด้วย มีใครใครมีใครวางบ้างไหม
ไข่ไข่
Okay.
โอ้ยร้อน
อืม
อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
มันครับ ไข่ปลาก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย อร่อยครับมันๆครับไข่ นี่ครับวันหยุดมีโอกาสมา ริมอ่างเก็บน้ำ เขื่อนสียัดนะครับ ช่วงนี้ปลาวางไข่นะครับเขาห้ามลงตะข่าย
ปิดเบ็ดได้อย่างเดียวว่าบอกเขา
<laughs> ตกตกเบ็ด ตกเบ็ดได้อย่างเดียวครับ มีเห็นลุงเขาเดินผ่านมาเขาได้ปลามาก็ไม่รู้เขา เขาลงข่ายเลยเขาอะไรไม่รู้
ซื้อร้อยหนึ่ง ซื้อร้อยหนึ่งยกมือไหว้ใช่
อ่ะมาอีกตัวครับ
บอกให้เยอะจัง
อีกตัวแล้วอันนี้สุกหรือไม่ สุกแล้ว
ขนาดนี้
<laughs> เนาะ
เอาแม่พ่อกินบ้างช่วยได้แต่งหน้า
นี่ครับข้าวคลุกน้ำปลาพริก
อืม
จวดลงไป รสชาติสุดยอด
อืม
อืม
อืมอร่อยอร่อย คนข้างบอกอร่อยแล้ว
ปลาเนื้อหวานมากมันสดๆเลย
ตอนที่แกเอามาให้ยังไม่ตายเลย
อืมอร่อย เงี้ย
สำหรับใครมีที่มีโอกาสแวะมาก็เข้ามาลองดูครับบรรยากาศแต่ว่าน้ำจะท่วมนะนะ ไม่น่ารอดนะแถวเนี้ย
มามามากินปลาน้ำกันนะครับ
อ่า ไต่ <laughs> ไต่นี่คน หาหมายนะครับมีหมายตกปลาเยอะ
ลงมา แล้วตอนนี้เมื่อกี้ยังสุกเลย
นะ ค้างค้างค้างไว้สักหน่อยไหม
แล้วเนี่ย เอา
ฝั่งนั้นอะ
ค้างไว้นั่นแหละ
ค้างไว้เลยให้มันแห้งแล้วก็เดี๋ยวไปซื้อกล่อง
เอาไว้ให้ เอาไปให้โก้
มันกับแก้มที่บ้านต่อ โอเคครับเดี๋ยวลากันเท่านี้นะครับ เอาเก็บบรรยากาศเล็กๆน้อยๆมาให้ชมกันนะครับ มีโอกาสมาเที่ยวอ่างเก็บน้ำ มีเบ็ดตกปลาหน้าดินก็จะแจ๋วอะไรนี้ผมตีกับปอมนะ แต่ว่ามันเป็นน้ำแดงน้ำขุ่นไม่ค่อยมีปลาครับช่วงนี้เงียบๆมีปลากายขึ้นนะครับแต่ สายแหมาเต็มนะครับปลากาย นี่ครับเขาเอาแหมาเหวี่ยงกันสี่ห้าคน ก็เลยเลิกลากันครับตอนแรกก็ไปตีจิบปลากายอยู่แต่มันไม่ได้ ก็เดี๋ยวกลับบ้านนะครับกินข้าวเสร็จ โอเคครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ